สำหรับเครื่องมือต่อมาค่ะคือการประชาสัมพันธ์หรือว่า PR นะคะมันก็จะเป็นรูปแบบการสื่อสารที่แบรนด์หรือว่าองค์กรเนี่ยค่ะใช้ในการสร้างรักษาและพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่างๆค่ะทั้งภายในแล้วก็ภายนอกองค์กรนะคะโดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีความเชื่อมั่นนะคะความไว้ใจแล้วก็ภาพลักษณ์ที่เป็นบวกต่อองค์กรค่ะนอกจากนี้ค่ะการประชาสัมพันธ์นะคะยังช่วยลดความขัดแย้งเป็นเครื่องมือสำคัญในการจัดการวิกฤตนะคะได้อีกด้วยนะคะโดยการประชาสัมพันธ์ค่ะมักเน้นการใช้สื่อที่ไม่ต้องเสียค่าพื้นที่นะคะโดยตรงแต่ว่าสร้างผลกระทบเชิงบวกในระยะยาวได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะการประชาสัมพันธ์ค่ะก็มีข้อจำกัดสำคัญคือขาดการควบคุมสารที่ชัดเจนนะคะเนื่องจากมักจะ ใช้การเผยแพร่ผ่านสื่อหรือบุคคลที่3โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะอีกทั้งการวัดผลนะคะก็มักจะเป็นการวัดผลในระยะยาวอาจจะไม่สามารถวัดเป็นตัวเลขได้โดยตรงชัดเจนนะคะซึ่งเมื่อแบ่งประเภทของการประชาสัมพันธ์ค่ะก็สามารถที่จะแบ่งได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะก็คือ Corporate PR กับ Marketing PR ค่ะสำหรับ Corporate PR ก็จะเป็นการสื่อสารที่มุ่งเน้นการสร้างภาพลักษณ์นะคะโดยรวมขององค์กรและความสัมพันธ์กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในวงกว้างค่ะเช่นพนักงานนักลงทุน หน่วยงานภาครัฐนะคะส่วน Marketing PR ค่ะก็จะเป็นการสื่อสารเพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางการตลาดเช่นการเปิดตัวสินค้าใหม่การสื่อสารเพื่อกระตุ้นการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคเป็นต้นค่ะ แม้การประชาสัมพันธ์นะคะทั้งสองประเภทนี้จะมีจุดร่วมนะคะในเรื่องของการสร้างความเข้าใจความเชื่อมั่นความไว้ใจแล้วก็ภาพลักษณ์ค่ะแต่เป้าหมายแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของทั้งสองประเภทก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะคะนอกจากนี้ค่ะการดำเนินการประชาสัมพันธ์นะคะยังสามารถแบ่งได้ตามประเภทของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรกค่ะนะคะการทำ Media Relations นะคะหรือสื่อมวลชนสัมพันธ์นะคะก็จะเป็นการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับสื่อมวลชนค่ะโดยแบรนด์องค์กรนะคะต้องให้ข้อมูลที่ถูกต้องตรงเวลา น่าสนใจนะคะเพื่อให้สื่อมวลชนช่วยเผยแพร่ข่าวสารในลักษณะที่เป็นกลางค่ะแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะซึ่งก็สามารถใช้เครื่องมือ PR ที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดงานแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเยี่ยมชมออฟฟิศโรงงานนะคะการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนการออกข่าวประชาสัมพันธ์นะคะทำข่าวแจกการให้ข้อมูลและสิ่งอำนวยความสะดวกแก่สื่อมวลชนในรูปแบบต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับ ผู้สื่อข่าวนะคะผ่านการพบปะเป็นต้น นะคะยกตัวอย่างค่ะสมมุติว่าโค้กเนี่ย มีการจัดกิจกรรมแถลงข่าวนะคะเห็นกันอยู่บ่อยๆในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าแคมเปญใหม่ๆนะคะแบรนด์ก็จะมีการให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะคะอย่างถูกต้องรวดเร็วแล้วก็สม่ำเสมอเพื่อให้มั่นใจว่าข่าวสารที่ออกไปเป็นไปในทิศทางที่แบรนด์ต้องการค่ะ2ค่ะ Community Relations นะคะหรือว่าชุมชนสัมพันธ์ค่ะก็จะเป็นการ PR เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะระหว่างแบรนด์องค์กรกับชุมชน ท้องถิ่นนะคะเช่นการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนการที่แบรนด์แสดงบทบาทความรับผิดชอบต่อสังคมหรือว่า CSR นะคะการทำกิจกรรมเสริมสร้างความไว้วางใจจากคนในพื้นที่นะคะซึ่งก็จะส่งผลต่อความยั่งยืนขององค์กรในระยะยาวค่ะทั้งนี้ค่ะการทำชุมชนสัมพันธ์เนี่ยนะคะหรือว่า community relations ค่ะเราต้องกำหนดขอบเขตของชุมชนที่เราต้องการสื่อสารด้วยให้ชัดเจนนะคะแล้วก็กิจกรรมที่ทำก็ต้องสอดคล้องกับแบรนด์หรือว่าองค์กรของเรานะคะเช่น อย่างแบรนด์ Cadbury ค่ะก็เคยจัดแคมเปญนะคะที่ชื่อว่า Generosity Bar นะคะที่ฟิลิปปินส์ค่ะโดยมีแนวคิดในการให้การบริจาคนมอะค่ะเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์ช็อกโกแลตที่ทาง Cadbury จัดจำหน่ายนะคะซึ่งการซื้อช็อกโกแลตนะคะ Generosity Bar ค่ะของ Cadbury เนี่ยจะเท่ากับการบริจาคนม1แก้วครึ่งให้กับเด็กๆที่ขาดแคลนนะคะซึ่งจากในโครงการนี้ค่ะก็สามารถที่จะบริจาคนมได้กว่า 200,000 แก้วเลยค่ะแล้วก็ยอดขายช็อกโกแลตนะคะก็ไม่ต่ำกว่า 130,000 แท่งนะคะโดยราคาต่อแท่งเนี่ยนะคะถ้าคิดเป็นเงินบาทก็อยู่ที่ประมาณ100 บาทนะคะแล้วก็สร้างการรับรู้และความจดจำที่ดีต่อแบรนด์ Cadbury ในฐานะแบรนด์ช็อกโกแลตที่คิดดีทำดีแล้วก็มีนมแน่นในตัวบาร์ช็อกโกแลตด้วยนะคะต่อมาค่ะ 3 Consumer Relations ค่ะก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ที่มุ่งเน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี นะคะต่อกลุ่มลูกค้าทั้งในระดับบุคคลแล้วก็ระดับมวลชนค่ะโดยใช้การสื่อสารนะคะเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจความพึงพอใจนะคะและความภักดีต่อแบรนด์ค่ะทั้งนี้นะคะแบรนด์ต้องให้ข้อมูลที่โปร่งใสชัดเจนแล้วก็ สามารถรับมือกับข้อร้องเรียนหรือว่าข้อสงสัยนะคะจากลูกค้าผู้บริโภคได้อย่างมืออาชีพค่ะ ต่อมาค่ะ 4 นะคะ government relations ค่ะก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ที่มุ่งเน้นการสร้างและบริหารความสัมพันธ์กับหน่วยงานรัฐราชการนะคะ รวมถึงผู้กำหนดนโยบายของรัฐนะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ดีป้องกันความเสี่ยงจากกฎหมายนโยบายของรัฐนะคะที่อาจจะกระทบกับธุรกิจนะคะ 5 ค่ะ Employee Relations นะคะหรือว่าพนักงานสัมพันธ์ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ที่มุ่งเน้นการสื่อสารภายในองค์กรค่ะเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีความผูกพันและการมีส่วนร่วมของพนักงานนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะ 6 Investor Relations นะคะหรือว่านักลงทุนสัมพันธ์ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ที่มุ่งเน้นความสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์นะคะที่ดีกับนักลงทุนให้นักลงทุนเนี่ยค่ะเขามั่นใจในเสถียรภาพแล้วก็ทิศทางขององค์กรนะคะก็จะเน้นการสื่อสารข้อมูลด้านแบบการเงินการลงทุนกลยุทธ์ผลประกอบการนะคะไม่ว่าจะเป็นกับผู้ถือหุ้นนักลงทุนหรือว่าสถาบันการเงินนะคะทั้งนี้ค่ะการเปิดเผยข้อมูลต้องโปร่งใสน่าเชื่อถือและเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลนะคะสำหรับการประชาสัมพันธ์ในปัจจุบันค่ะก็มีสิ่งที่ต้องเผชิญนะคะคือเป็นความท้าทายด้านความเร็วและการไหลของข้อมูลในยุคดิจิทัลเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้ข่าวลือหรือว่าวิกฤตสามารถแพร่กระจายค่ะได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ส่งผลกระทบนะคะต่อภาพลักษณ์ขององค์กรในเวลาอันสั้นเลยค่ะอีกทั้งความคาดหวังของผู้บริโภคที่ต้องการความโปร่งใสและความรับผิดชอบทางสังคมนะคะมันก็ทำให้การประชาสัมพันธ์นะคะต้องมีบทบาทในเชิงรุกมากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากนี้จากความซับซ้อนของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจำนวนมากอะค่ะมันยังทำให้การสื่อสารต้องแม่นยำหลากหลายขึ้นเช่นเดียวกันนะคะทีนี้เวลาที่เราจะใช้เครื่องมือการประชาสัมพันธ์กับเครื่องมืออื่นๆนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเรากำลังเปิดตัวสินค้าเราอยากให้ลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะอาศัยอยู่ในจังหวัดหัวเมืองใหญ่ได้รู้จักเราเราอาจจะเลือกใช้เครื่องมือโฆษณาทำโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์แล้วก็ระบุคุณลักษณะกลุ่มเป้าหมายระบุพื้นที่ไปเลยค่ะรวมทั้งโฆษณาผ่านสื่อนอกบ้านในพื้นที่จังหวัดเหล่านั้น นอกจากนี้เราก็ใช้ PR ร่วมด้วยโดยการแถลงข่าวค่ะ เปิดตัวสินค้า เชิญสื่อมวลชนมาร่วมงานนะคะ อาจจะใช้การเยี่ยมชมโรงงานร่วมกันด้วย แล้วก็สื่อสารส่งข่าวออกไปค่ะ แบบนี้ค่ะคือการที่เรากำลังใช้เครื่องมือโฆษณากับ PR ร่วมกันสื่อสารข้อมูลของแบรนด์นะคะ ก็เป็นหนึ่งในวิธีการการทำ IMC ค่ะ